ซึ่งอย่างที่ผมบอกคนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศจะได้เปรียบตรงนี้ เราเป็นคน live abroad ใน boarding school โรงเรียนประจำห่างไกลพ่อแม่ห่างไกลบ้าน ตั้งแต่เด็กเลย มันโชว์ความแบบความรับผิดชอบ ความ independence maturity นะฮะมัน add value ครับครับ สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อน้อง N'Atom นะครับ ตอนนี้ก็ปิดเทอมเตรียมตัวที่จะไปเรียนต่อที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ รู้สึกแบบว่าเราอยากก้าวออกมาจาก comfort zone search ออนไลน์เลยครับ จนกระทั่งก็เบ CETA เนี่ยนะครับ เป็นเอเจนซี่ไม่กี่แห่งที่ส่งนักเรียนไปเรียนต่อที่อังกฤษในมัธยมปลายนะครับ
การไปเรียนที่นู่นเพิ่มโอกาสอะไรให้เรา
มันได้เปรียบครับ มันต่อยอดประสบการณ์ เพราะว่าเราเคยเรียนที่มัธยมปลายมาแล้วตั้งแต่เด็ก เราใส่เข้าไปใน CV ก็ได้ทางด้าน education เราใส่ไปเลยครับว่าเราเรียนจบ high school นะ เขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราแบบเราเป็นคน live abroad ใน boarding school โรงเรียนประจำห่างไกลพ่อแม่ห่างไกลบ้าน ตั้งแต่เด็กเลย มันโชว์ความแบบความรับผิดชอบ ความ independence maturity นะฮะมัน add value ครับ
เล่าชีวิตมัธยมที่อังกฤษให้ฟังหน่อยค่ะ
ตอนช่วงที่ไปประเทศอังกฤษครั้งแรก แล้วก็อย่างแรกเลยที่แบบรู้สึกโอ้ยแบบคิดถึงประเทศไทยเลยก็คือเรื่องอาหารนี่แหละครับเพราะว่าเนาะบ้านเราก็กินรสอาหารจัดจ้าน พอไปอยู่ 3 เดือนแล้วกลับมาตอนน้ำหนักลดไปเกือบ10กิโลอ่ะ8กิโลอะครับ
แล้วทำยังไงถึงจะผ่านช่วงนั้นมาได้คะ
มันก็ต้องปรับตัวสถานการณ์มันบังคับอะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกคนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศจะได้เปรียบตรงนี้ เขาจะผ่านอะไรมาก่อน เขาจะมีประสบการณ์มาก่อน มี international mindset เราชอบพูดคุย เราชอบช่วยเหลือ เราชอบไป meet แบบ new friend ก็เลยสมัครเป็น head of international event ลองทุกอย่าง try everything. You never know it's bad or it's good until you try.
CETA World High School Fair 2025 พบกันในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ที่จังหวัดภูเก็ต และวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ที่กรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนและนัดหมายล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ อย่าพลาดโอกาสพิเศษนี้เพื่ออนาคตของบุตรหลานคุณนะคะ